สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งใดคือความเป็นสิริมงคลในตัวเรานะคะ ก็เป็นพลังงานมวลรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจงให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ดูเพื่อเป็น guidance ใช้สติและปัญญาในการรับชมรับฟังอะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ วันนี้ตังก็จะใช้สำรับนี้ค่ะ Angel Wisdom Tarot นะคะ เพิ่งได้มาใหม่ก็เป็นสำรับที่ดีงามมากๆนะคะ ตังกวาได้เหมือนพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่ไพ่แล้วนะคะ Energy ดีมากนะคะ ก็มาเริ่มสำรับนี้กันนะคะ ว่าอะไรคือ ความเป็นสิริมงคลในตัวของเราทุกๆคนนะคะ อุ๊ย ออกมา2ใบ ก็เอา2ใบนี้ก่อนเลยนะคะ คุณได้ Eight of Cups นะคะ ก็ เดี๋ยวต้องคือเป็นพลังงานขอดูใบนี้ก่อนด้วยเลยแล้วกันนะแล้วก็ Page of Wands นะคะ เป็นพลังงานของธาตุลมกับธาตุไฟนะคะธาตุลมก็ถ้าลัคนาราศีไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าถ้าตรงอาจจะมีแนวโน้มที่จะรู้สึกเชื่อมโยงได้มากขึ้นนะคะ ก็คือลัคนาหรือราศีเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงเนี้ยตรงท้ายอะค่ะเขาจะมี keyword ด้วยตังกวาขออนุญาตอ่านให้ฟังนะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะคะ เขาบอกว่า the need to move on นะคะ ความเป็นสิริมงคลในตัวเราก็คือ เราน่าจะเป็นคนที่ออกจากดราม่าเก่งนะคะ Seeking more from life than what you are experiencing, a spiritual quest, choosing to make a big life changes, a change in priorities, leaving home นะคะ หมายถึงอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่บอกนะ คุณ ความเป็นสิริมงคลในตัวคุณน่ะ มันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณน่ะ เป็นคนที่ก้าวต่อไปข้างหน้าอยู่เสมอเนาะ ผู้ชายคนนี้ออกเดินออกไปนะคะ ก็คือคุณจะไม่อยู่ในอะไรที่มันดราม่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็จะแบบเหมือนรู้จักที่จะแสวงหา อะไรที่มัน มากกว่าที่คุณนะเคยได้รับประสบการณ์มาก่อนนะประมาณนั้นนะคะ คุณ เหมือนเฝ้ามีคำถามทางด้านของการพัฒนาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะแล้วคุณก็จะออกไปแสวงหามันนะคะ ตังกวาว่าน่าสนใจนะหน้าไพ่ก็คือคุณมีถ้วยติดกระเป๋าไปด้วยนะ1ถ้วยนะ มันอาจจะค่อนข้างต่างจาก8ถ้วยของสำรับอื่นๆเนาะเหมือนกับ คุณยังรู้จัก มีบางอย่างติดตัวไปอะที่เหมือนเป็นความรักความสุขอะในขณะที่เหมือนเป็นประสบการณ์ที่คุณเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะแล้วคุณก็เดินออกนอกบ้านไปพบไปเรียนรู้ไปรับประสบการณ์อะไรมากขึ้นแล้วก็นำประสบการณ์เก่าอะติดกระเป๋าคุณไปด้วยอะไม่มากก็น้อยอะนะคะแล้วก็ คุณอะ จะเลือกทางที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ยิ่งใหญ่อะหรือทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอันนี้คือความเป็นสิริมงคลในตัวคุณเนาะแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงอะ มันเป็นสิ่งที่เหมือน คุณพร้อมจะรับมือคุณเตรียมรับได้แล้วคุณก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นลำดับหลักของชีวิตเลยที่จะทำให้เราเติบโตอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณรู้จักที่จะแบบว่าแสวงหาแล้วก็เดินออกจากบ้านไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะทีเนี้ยไพ่ใบนี้บ่งบอกอะไรบ้างเขาบอกว่า enthusiastic นะคะก็คือเป็นคนที่มีความมีไฟกระตือรือร้นเนาะตามลักษณะของพลังงานธาตุไฟเลยนะคะ แล้วก็ optimistic ด้วยก็คือมองโลกในแง่งามเนาะมองโลกในแง่บวกเวลามองโลกในแง่งามแง่บวกมันไม่ได้เป็นหมายถึงว่าโลกสวยนะคนละเรื่องกันนะคะมองโลกแง่งาม เวลาที่คนใช้คำว่าโลกสวยมันดูอาจจะ meaning ไม่ค่อยในทางบวกสักเท่าไหร่เนาะ คือ แง่งามนี่คือเรารู้นะเรามีปัญญานะว่าอะไรดีอะไรไม่ดีไม่ใช่ไม่รู้นะคะ <laughs> แต่ว่าเราหามุมในแง่งามในการมองได้แม้แต่ปัญหาเราก็หามุมบวกในการที่จะแบบเราเรียนรู้อะไรเราจะไม่ได้บอกว่า คนทำไม่ดีกลับว่าเขาทำดีไม่ใช่แต่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นจากคนคนนั้นอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือการมองโลกในแง่บวกหรือการมองโลกในแง่งามเนาะ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ creative impatient แต่ก็อาจจะแบบว่า ใจร้อนนิดนึงนะอาจจะอดทนอดกลั้นอะไรได้น้อยนิดนึงอันนี้ก็คือเป็นอีก character หนึ่งที่อาจจะมากับความแบบธาตุไฟของคุณนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ news of exciting opportunities ก็คือจะมีโอกาสใหม่ๆที่มันตื่นเต้นนะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนื่องจากคุณก็เป็นคนที่แสวงหาออกมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วนะคะแล้วก็ยังพูดถึง allowing your creativity to soar คือเหมือนคุณอ่ะจะแบบ ทะยานไปข้างหน้า แบบ พุ่งทะยานไป แบบ ล่องลอยไปพร้อมกับความฝันหรือความสร้างสรรค์ในตัวคุณเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกว่า do things that fuel your passions คือให้ทำสิ่งที่มันจุดไฟจุดเชื้อเพลิง จุดประกายความฝัน หรือpassion ของคุณขึ้นมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ finish what you start คือ เริ่มอะไรแล้วก็ทำให้จบ ซึ่งแนวโน้มคือคุณเป็นคนแบบนั้นน่ะ คือคล้ายๆว่า I say I do คุณพูดว่ายังไงคุณก็จะทำอย่างนั้น หรือคุณเป็นคนที่ถ้าเกิดว่า คุณเริ่มอะไรแล้วอ่ะ คุณจะทำมันให้จบ คือเป็นคนที่มีไฟแล้วก็ แตงกวามองว่าแบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่มี integrity ก็คือมีความไว้วางใจได้ มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีความซื่อสัตย์อะซื่อตรง แล้วเนี่ยแหละมันเลยทำให้ชีวิตของคุณอะ เกิดสิ่งดีๆขึ้น มันเป็นสิริมงคลด้วยลักษณะคุณลักษณะของคุณเองอะขออีกสักใบหนึ่งนะคะ ว้าว10เหรียญ จาก character ทั้งหมดที่ผ่านมา ความเป็นสิริมงคลในตัวคุณน่ะ มันก็เลยตอบแทนเป็น ชีวิตเต็ม10นะคะ ที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆด้านเลยอะเนาะมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วย มั่งคั่งทางการเงินด้วย ถ้าวันนี้ยังรู้สึกว่ายังไม่เต็ม10เดี๋ยวมันเต็มแน่นอนนะคะ รักษาสภาวะพลังงานบวกของคุณ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลในตัวคุณ เนี่ยบางคนอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากมีบุตรมีได้ด้วยนะ ในรูปมีผู้หญิงท้องด้วยนะคะ Keyword บอกว่าอะไรบ้างบอกว่า financial security for yourself and your family ก็คือคุณจะมีความมั่นคงปลอดภัยทางการเงินนะคะ ทั้งกับตัวคุณเองแล้วก็ให้กับครอบครัวของคุณด้วย Inheritance or retirement คุณอ่ะบางคนอาจจะได้รับมรดกด้วยนะ แล้วบางคนอ่ะถ้ารู้สึกว่า คุณสามารถแบบใช้ชีวิตอยากจะเหมือน retire แล้วอะคือใช้ชีวิตแบบมี leverage income มี passive income ใช้ชีวิตแบบได้ท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตตามใจปรารถนา คุณบางคนก็สามารถทำได้อะหรืออนาคตคุณจะสามารถมีชีวิตที่เรียกว่ามี freedom อะค่ะ มีอิสระในการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็ peace and contentment in life คุณรู้สึกสงบสุข แล้วก็พึงพอใจกับชีวิตของคุณก็คือชีวิตระดับ 10 นั่นเองเนาะอย่างที่แตงกวาบอก honoring family traditions เนาะ เหมือนกับประเพณีต่างๆของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เคารพ คุณก็ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติทั้งseniority ผู้ใหญ่ หรือประเพณีเวลามีอะไรสำคัญสำคัญนะคุณจะเคารพ แล้วคุณก็จะให้เกียรติคนในครอบครัว หรือ พื้นฐานอะตามประเพณีที่สมควรนะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดีด้วยนะคะ แล้วก็ Pride in the family tree คุณภูมิใจในรากฐานพื้นฐานที่คุณเกิดมาในครอบครัวของคุณ ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นเช่นนั้น แสดงว่าเนี่ยคืออาจจะเป็นเป้าประสงค์หนึ่งแล้วคุณอาจจะได้ชำระล้างไปถึงจุดนั้นเนาะ สิริมงคลในตัวคุณนะมันจะทำให้คุณนะเกิดสิ่งเหล่านี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ passing on knowledge คือคุณเติมเต็มตัวเองได้เต็มแล้วอะคุณก็จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นสังคม community นะ คุณเผื่อแผ่คนอื่นได้แล้วอะค่ะ พลังงานธาตุดินขึ้นมานะคะ เสริมเพิ่มเติมก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภกันย์มกรได้ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูทุกๆคลิปของทางช่องนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย